ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุภูสุคนนะครับผม มื้อนี้พ่อน้องอิ่มนะครับ คลิปพิเศษครับมื้อนี้มาเว้าภาษาบ้านนะครับ เว้าภาษาเลยนะครับ มื้อนี้มาห่อบักม่วงเนาะ บักม่วงที่ เพื่อนๆเห็นนี้เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ มื้อนี้มาห่อเป็นรุ่นที่2นะครับผม นะครับ นี่ครับถุงที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ เป็นถุงคาร์บอนนะครับที่มาห่อบักม่วงนี่ครับผม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันนะครับก็พืชเศรษฐกิจของ ชุมชนหมู่บ้านเฮาก็อีเป็น หลักๆเลยก็คือเป็นนาข้าวนะครับแล้วก็ เฮ็ดบักม่วงนอกฤดูนะครับ ผมหลักๆเลยนะครับตอนนี้นะครับหมู่บ้านนะครับผม ก็เข้ามาก็จะเห็นซึ่งเห็นแต่บักม่วงนะครับหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านตั้งใหม่ขึ้นมานะครับชื่อหมู่บ้านโป่งแคครับผม ตำบลธรรมรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับผม นะครับบักม่วงงามๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบักม่วงลูกสวยๆนะครับผม <laughs> ก็ มีหลายๆคลิปนะครับเพื่อนๆครับที่พ่อน้องอิ่มก็เว้าไทยตกไทยแด้ตกลาวแด้นะครับ <laughs> ก็ภาษาเดิมของพ่อน้องอิ่มก็เป็นภาษาไทเลยนะครับเลยด่านซ้ายนะครับผม นะครับผมก็มีหลายๆคลิปนะครับผมก็บ่ไปยังเนาะ <laughs> นะครับก็ม่วนๆกันไปนะครับพี่น้องครับ นะฮะ โอ้งามๆเลยครับบักม่วงนะครับ โอ้งามอีหลี <laughs> นี่ครับเพื่อนๆครับ บักม่วงงามๆนะครับบักม่วงที่สวนของพ่อน้ำอิ่มนะครับผม <coughs> มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ <coughs> เว้าตกไถตกลาวนะครับผม อ้ายแค่แดนลาวจนเป็นนิสัยนะครับ <laughs> เอาไทยเว้าลาวม่วนๆครับพี่น้องครับ ครับบักม่วงรุ่นนี้ก็พอให้มีได้ฮอนะครับ นี่ครับ เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ สวยงามครับผม อันที่ห่อไว้แล้วก็ทำการ ตัดเก็บไปแล้วครับ อันนี้ครับใส่บันไดไปห่อกันทางเทียงพุ่นนะครับ สูงๆพุ่นนะครับ นี่ครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยครับถ้าเพื่อนๆบางคนฟังภาษาเลยบ่รู้เรื่องนะครับ พยายาม เข้าใจไปกับพ่อน้องอิ่มนะครับ <laughs> นะครับผม อีมา นะครับส่วนบรรยากาศส่วนครับผมส่วนบักม่วงเนาะ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเฮานะครับ นะครับรุ่นนี้ครับที่มาห่อนะครับ ก็ห่อไปแล้วบางส่วนนะครับผม นะครับสวยๆครับ นี่ครับ ก็ รุ่นนี้บดกลายครับก็พอให้มีได้ฮอนะครับ ก็ในการใช้บันไดก็ใช้ความระมัดระวังนะครับผม ตั้งให้มันๆนะครับ เราค่อยปีนขึ้นไปเนาะ นะครับ โอเคครับผม นะลูกต่ำๆเขาก็บ่ต้องใช้บันไดนะครับ ก็ยืนห่อกันเลยนะครับอันนี้แม่น้องอิมห่อนะครับผม พับซ้ายพับขวาแล้วก็ผันลวดนะครับ ง่ายๆนะครับผม นะครับลูกใดสูงก็ใช้บันไดปีนจักน้อยแน่นะครับ ครับ ครับเพื่อนๆครับก็ ตอนนี้พ่อน้องอิม อยู่ที่สูงนะครับใช้บันไดปีนขึ้นมาแล้วนะครับใบอีหอปักม่วง นี่ครับอยู่ข้างบนนี่ก็ ไล่ลูกอยู่นะครับผมก็อีหอก็รุ่นนี้ก็อีเก็บเกี่ยวใดก็นะอีเป็นก็สงกรานต์นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นะ อย่างใดก็ หัดลองเบ้านะครับภาษาเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมเนาะอีได้พัฒนา ภาษาเลยนะครับผม <laughs> ไปนำกันนะครับ นะครับ นะครับไปกับสไตล์พนมอิ่มกันนะครับผมกันครับ นะฮะไปห้องมัวกันเนาะนะครับผมได้ไล่ลูกสวยๆเลยครับนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆครับนี่ครับบักม่วงนะฮะน้ำดอกไม้สีทองลูกสวยๆเลยครับผม ก็นี่ครับพนมอิ่มยืนอยู่บนบันไดสูงๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับปีนขึ้นมานะครับปีนขึ้นมานะครับ เอามาห่อลูกงามๆนะครับก็ด้านล่างนี้เป็นภูเขานะครับเพื่อนๆครับ ก็อีเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับผม ครับลอยต่อมาจนฮอต พิษณุโลกนะครับ บ้านพ่อน้ำอิ่มอยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับผม <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับมาหอบักม่วงนะครับผม ภูเขาที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็น ภูเขาเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับด้านไกลๆพูนนะครับลักไทยนะครับ เขตอำเภอเนินมะปรางจังหวัดนะครับพิษณุโลกคือกันนะครับผม นะครับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับยามเช้าๆนะครับ มุมสูงนะครับพอน้องอิ่มขึ้นบันได ปีนบักม่วงขึ้นมาอยู่ทางเทงนะครับ ทางเทงหรือว่าทางบนนะครับผม ครับบักม่วงรุ่น ที่ฮอนี้มันก็มีบ่ค่อยไล่นะครับเพื่อนๆครับ ก็ มันอีบางตาแด้นะครับ ก็ ยางถือบันไดกันเบยเลยครับ <laughs> นะครับผม นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ครับเพื่อนๆครับมันมีคำล้ออยู่คำหนึ่งนะครับ ก็ คำล้อภาษาเลยนะครับผม <laughs> ฟังดูแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับได้มา ล้อนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับผม นะครับมีเงิน8 บาทไปตลาดไปซื้อผักกาดมาแกงใส่เขียดนะครับเป็นตาขี้เดียดแกงเขียดใส่ผักกาดนะครับผม <laughs> นะครับผม ยังใดก็ถ้าเห็นบักม่วงนะครับให้คิดฮอดถึงพ่อน้องอิมนะครับผม ยังใดนะครับปักไว้นะครับผมนะครับพ่อน้องอิม Channel นะครับ สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ